สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ อ่า เมื่อวานมีเป็นแค่ ดอกอยู่เลย ตอนนี้เริ่มติดผลออกมาแล้วครับ อ่า นี่เป็นมะเขือเทศนะ นี่ก็รุ่นเดียวกันแต่ไม่ได้ใส่ ใส่ อ่ากระถาง เพิ่งมาใส่กระถางตอนเช้านี่เองนะครับ ก็ นี่จะแนะนำถุงนี้เบอร์ไซส์ที่ผมซื้อมานะ แถวๆบ้านผมจะไม่ค่อยมีถุงจะไซส์ใหญ่ขนาดนี้ มันจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่าในถุงนี้ก็ประมาณอยู่ที่ไซส์ สิบคูณยี่สิบ นะครับ ผมซื้อมา สอง กิโลได้ทั้งหมดนับดูก็ สี่สิบเจ็ด ถุง เท่ากับว่ากิโลหนึ่งจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ถุงนะ หรือ ยี่สิบสอง ถุง เฉลี่ยแล้ว หนึ่ง กิโลหกสิบ บาทก็ ตกไม่ถึง สาม บาทครับ ในขณะที่ผมใช้ตะกร้ารุ่นนี้นะ ตอนนี้มันเมื่อก่อนอ่ะผมซื้อแค่ ยี่สิบ บาทเอง ตอนนี้มันราคามันอัพขึ้นถึง สามสิบ สามสิบห้า บาทไปแล้วครับ ก็ถือว่าแพงนะ ก็เทียบได้ว่าเราใช้ถุงประมาณนี้ก็จะได้อยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่ สามสิบ บาทใช่ไหม หกสิบ อ๋อ หกกิโลละหกสิบนะ สามสิบ ก็ประมาณ หกสิบ บาท สิบสอง อ๋อ ไม่ใช่ พูดผิด ตรงนี้มันราคาประมาณถุงละห้าบาทนะ ประมาณห้าบาท ก็เท่ากับว่าถูกกว่าตัวนี้หกเท่า ก็เอามาใช้แทนครับ เพราะว่ารู้สึกว่าแพงไปเริ่มไม่คุ้มละ ส่วนตัวเนี้ยผมใช้วิธีรองด้วยฟางก่อนนะ แล้วก็ใส่ใส่ลงไปก็คือดิน แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยหมัก สูตรแม่โจ้ในบ่อวงนะครับ อันนี้ แล้วก็ใส่ดินลงไป แล้วก็ห่มด้วยฝาอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เก็บความชื้นนะ ส่วนฝาเอ่อไม่ใช่ฝาสิ ขอบนี่ก็พับนิดนึง ให้มันแข็งนิดนึงครับ เวลารดน้ำมันจะได้ไม่พับไปพับมาแบบนี้นะ แค่นี้แหละครับ ก็โอเคละ ส่วนปุ๋ยก็เติมได้ ส่วนแนะนำก็คือ ให้คุมฝาไม่งั้นก็คุม คุมไอ้ ผ้าเอาไว้ป้องกันพวก หญ้าขึ้นนะ ก็จะดีครับ นอกจากได้ป้องกันหญ้าขึ้นแล้วก็เก็บความชื้นได้ด้วย ได้สองต่อเลย สวัสดีครับ